นี่นะครับ เราจะ ลุยกัน การตีกระดูก ไม่ต้องอะไรมากเสียโอ auto ให้หมด ไม่รู้เราตีถูกไหม เดี๋ยวเราต้องค่อยๆศึกษาไปครับ ดูวิธีนี้เขาใช้กัน อืม ตรงนี้ไปหนึ่งดีละ เซียวอูครับผมทีมเซียวอูนะครับ นี่ เราบอกว่า damage กันนะครับตอนนี้ เราโซเทียใส่ลมกระโชก เธอละห้าแต้มได้รับจาก เราได้ฟื้นฟูพลังวิญญาณเธอละห้าแต้ม จริงๆวันนี้น่าจะ ใช้ถังซานน่าจะดีกว่านะอารมณ์แบบนี้ฟื้นฟูห้าแต้มห้าแต้ม แต่ว่าผมไม่ได้ปั้นถังซานก็ปั้นไว้แต่มัน เออ อันนี้ rate ร้อยนะครับที่เหลือ cri damage นี่ก็ที่เราก็ buff เอา มีสิบขั้นอยู่นะ ปกติสิบห้าขั้น ออกออกไปเออออกไปออกไป ไม่รู้มันบันทึกบันทึกแต้มยังไงก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปโอ้โห ใส่มา ดูสองคนนี้จะตามทันไหมนี่ก็เขาโหดเหมือนกันนะถังซานเขา โอ้พลังพลัง สิบล้านนะถังซานตัวเดียวโอ้โห ดูตรงนี้ดิ จัดสุดอะโอ้โหโอ้โห ถังซานตัวนี้เขาจัดสุดนะฮะ ดุมาก หนึ่งสอง อ้าวเราตีถึง เค พี ว่ะ เอาดีๆติดหัวเซลล์ไว้ อ้าวไอ้นี่มันทะลุไปแล้วอ่ะ เราก็ทะลุแล้วครับ เค พี ไปเรียบร้อยโอ้มันสองแสนแล้วว่ะ เราไปแพ้ถังซานตอนที่มัน บังไคอ่ะ ตอนที่มันบัฟอันติจะแพ้ตรงนั้นนะ นี่ผมพยายามตีแล้วนะ มาสามพันโอ้โหสี่หมื่น เค พี ตายก่อน นี่เล